GWM Tank 300 กับสเต็ปล้อยางยก พิกัดงบประมาณ 100,000 บาทมารับชมกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ใน Master Thai Channel นะครับกับผมโบ๊ทณัฐพลครับ GWM Tank 300 ครับ หลังจากที่เปิดตัวมาได้ไม่นาน ก็ต้องบอกว่าได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสไตล์ Off-Road ที่ดูสวยงามนะครับ กลุ่มลูกค้าเนี่ยก็ให้ความไว้วางใจครับ เข้ามาตกแต่งเปลี่ยนล้อกับทางร้านเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่วันนี้ครับมีอีกหนึ่งเคสครับผมเป็นเคสพิเศษครับ เพราะว่าเป็นคันแรกที่จะทำการยกด้วย เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยอุปกรณ์ชุดยกสำหรับ GWM Tank 300 เนี่ยยังไม่มีออกมานะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนแค่ชุดล้อยาง วันนี้ครับเรามีสเต็ปจัดล้อยางโช้คพร้อมยกนะครับเต็มระบบเลยเดี๋ยวเรามาดูรายการสินค้ากันนะครับ มาเริ่มต้นที่ชุดล้อครับคันนี้ล้อต้องบอกว่าดุดันมากๆนะครับกับค่าย Black Rhino นะฮะเจ้าแรดดำนะครับสำนักนี้นะครับล้อเนี่ยจะเป็นสไตล์ออกเป็นแนวเมทัลนะครับดุดันออกเป็นแนวก้านตันๆนะครับ ลายนี้ครับมากับลายคาบีนครับ17x 8.5 Offset 0นะครับผมยางครับลูกค้าเลือกใช้เป็น Nitto Ridge Grappler นะครับ285 70 17 เป็นยางที่อยู่ในกลุ่ม RT นะครับแต่เสียงรบกวนต่ำนะครับความนุ่มนวลไม่กระด้างนะครับผมรองรับความเร็วได้ดี และที่สำคัญคือดุดันมาก เป็นยางอีกหนึ่งรุ่นที่ทางร้านเราติดตั้งบ่อยๆ และส่วนตัวผมก็ชอบรุ่นนี้นะครับ ผมว่าภาพรวมเนี่ยมันทำได้ดีทุกๆด้านเลยนะครับ ในส่วนของระบบช่วงล่างครับ อันนี้เป็นไฮไลท์ของวันนี้นะครับ ช่วงล่างเนี่ยจาก Sandkat ครับ ชุดระบบช่วงล่าง Sandkat Coilover ตัวนี้เนี่ยมาจากออสเตรเลียนะครับ เป็นแบรนด์ออสเตรเลีย ซึ่งผลิตตรงรุ่นแท้ง300 สามารถทำความสูงได้ที่ 50มิลลิเมตรหรือ 2 นิ้วนะครับ ในชุดก็จะประกอบไปด้วยโช้ค twin tube 4 ต้นนะครับ สามารถปรับ adjust ความนุ่มแข็งได้ 8 ระดับ คอยล์สปริงหน้าหลังนะครับทำความสูงไปที่ 50มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จะมีตัวกันเซนะครับ เพราะว่าแท้ง300 เวลายกขึ้นไปเนี่ย มุมกันเซจะเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนขนาดความยาวของกันเซให้เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเซตนี้ครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งลงไปในแท้ง300 จะออกมาเป็นทรงไหนดุดันแค่ไหน เดี๋ยวรับชมกันต่อครับ